ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ Sneaker Street นะครับ เป็นแหล่งขายรองเท้า ใจกลางมงก๊กนะครับ ใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราไปกินมาเมื่อกี้นะครับ ก็มีหลายแบรนด์นะครับ แบรนด์หลักๆ ก็ตามที่เห็นตามภาพเลยครับ คนเยอะมาก แต่ราคายังไม่รู้ว่าจะแพงกว่าที่ไทยหรือเปล่า Vaporfly Nike Vaporfly 3 Zoom X Nike Zoom X Vaporfly Next Percent 3 สีชมพูซึ่งตอนนี้ในช็อปออนไลน์เนี่ยหมดนะฮะ จะมีสีนี้แทน ของคิปโชเก้ มีลายเซ็นด้วย เอลิอุดคิปโชเก้ คือเหมือนเอลิอุดจะมาวิ่งด้วยตลอดเวลาใช่ไหม แต่จริงๆเราชอบสีนี้นะ
ก็ซื้อจบง่ายดิ
เอาตังค์จากไหนก่อน
ไม่รู้
พักก่อน เพลงมาเต็มติดแดงชัวร์
ไม่ติด
เลดี้กาก้า
ไม่ติด
จริงเหรอ
มันกรองได้ไหมเนี่ย
โอเค ก็ได้รองเท้าไปคู่นึงแล้วครับ พรุ่งนี้เราจะเอาไปเดินเล่นกัน
รองเท้าไทยอะไรคะ
รองเท้าของผู้หญิงนะครับ อ๋อ จ่ายตังค์ทางนี้นะครับ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ โอเค เหมือนได้เปล่าเมื่อจ่ายเงิน กลับไปนอนเถอะ รองเท้าเดินพรีเมียมจากไนกี้ ให้คุณได้สัมผัสทั้งในชีวิตประจำวัน และงานที่หนักหน่วง สามารถเดินต่อ วิ่งจ็อกเบาๆหรือวิ่งกับคนที่เจอระหว่างทางก็ได้ โอเค要不要买不买ไปดูนั้นให้น้องแป๊บนึง
สรุปวันนี้จะได้กี่คู่ เหมือนรับหิ้วอะเนาะ
รับหิ้วครับ ดีแล้วครับที่ซื้อโหลดมาเยอะ <laughs> ซื้อโหลดมาเยอะครับไม่เป็นไรครับ แต่ตังไม่ได้โหลดมาเยอะครับ
กิโล
ได้อีกแล้วครับ พอแล้ว หมดแล้ว พอแล้วกลับบ้านกันดีกว่า ฮะ แนะนำนะครับให้ใช้บัตรเครดิตนะครับ สามารถ เพิ่มความสะดวกสบายในการซื้อนะครับไม่ต้องแลกเงินครับ อ๋อ บันไดเลื่อนเสียเลย กลับกันดีกว่าครับก่อนที่มันจะ มากไปกว่านี้